ขณะนี้เรากำลังอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว ถ้าคุณมีเวลาได้หยุดงานในช่วงสุดสัปดาห์ หรือพอมีเวลาว่างบ้าง ขอแนะนำเลยนะครับว่าให้หาโอกาสมาเยือนสักครั้งเถอะครับ แล้วคุณจะติดใจ คุณจะได้สัมผัสกับสถานที่ท่องเที่ยวครบทุกรูปแบบ แต่ก่อนจะการันตีว่าชัวร์หรือมั่วนิ่ม อย่างเต็มปากเต็มคำ วันนี้เราต้องหาข้อมูลให้แน่นๆสักหน่อยชมจบแล้วค่อยตัดสินใจยังทันนะครับว่าน่าเที่ยวน่าทึ่งสมคำล่ำลือหรือเปล่า ถ้าเดินทางจากกรุงเทพถึงสระแก้ว ระยะทางประมาณ สองร้อยสี่สิบ กว่ากิโล ขับรถปลอดภัย ชิวๆกันไป ไม่รีบ ไม่เร่ง กินลม ชมวิว ใช้เวลาเกือบ สาม ชั่วโมง แต่รับรองคุ้มค่าแน่นอน สำหรับวันนี้จะนำเสนอแหล่งท่องเที่ยว เอาแบบไฮไลท์ไฮไลท์ให้ได้เลือกลันลาตามสไตล์ งั้นไปกันเลย Let's go เอาฤกษ์เอาชัยไปอิ่มบุญด้วยการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้าที่ เริ่มต้นเมื่อมาถึงบ้านเมืองใดก็ตาม เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ จะต้องกราบไหว้ศาลหลักเมืองเพื่อเสริมสิริมงคลแก่ตนเองและคนที่คุณรัก ตรงอำเภอเมืองสระแก้วนั่นเอง กราบขอพรหลวงพ่อทองวัดสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว จากนั้นอ่ะไปกราบต่อ หลวงพ่อขาววัดนครธรรม อำเภอวัฒนานคร แวะสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอวัฒนานคร ก่อนกลับเข้าไปรับบุญกับพระสยามเทวาธิราชจำลองของอำเภออรัญญประเทศ แล้วจะเบิกบานใจกันทั่วหน้าตลอดทั้งทริปเลยเชียว หากมีเวลาอีกสักหน่อยก็อย่าได้ปล่อยให้สูญเปล่า ไปก้าวตามรอยพ่อห้าแห่ง เพื่อจะเป็นแรงผลักดัน ส่งเสริมให้ขยันขันแข็ง เกิดแรงบันดาลใจ ปรับใช้กับชีวิตประจำวัน หรือสัมมาอาชีพของเรา เพราะทุกแห่งที่จะได้เห็นต่อไปนี้ ล้วนเป็นแหล่งรวมโครงการพระราชดำริ ทั้งด้านการเกษตรกรรมทำนา ทำสวน ทำไร่ และเลี้ยงสัตว์ ตามวิถีธรรมชาติแบบเศรษฐกิจพอเพียงสื่อถึงรากเหง้าความเป็นดั้งเดิมของคนไทยแท้ๆ จากนั้นไปชมของดีอีกห้าอย่าง พิเศษเฉพาะผู้ที่ชื่นชม ปูชนียสถานเก่าแก่ นี่เลย ปราสาทสะดอกก๊อกธม อำเภอโคกสูง วิจิตรงามตา แฝงความเร้นลับ น่าค้นหาเป็นที่สุด หากยังไม่จุใจต้องไปผจญภัยตื่นเต้น เรียกเหงื่อต่อกันที่เขาฉกรรจ์ ภูเขาหินปูนสูงตระหง่าน ตั้งอยู่เขตอำเภอเขาฉกรรจ์นั่นเอง แถมยามเย็นเรายังได้ชื่นชมกับฝูงค้างคาวที่ออกมาหากินนับร้อยนับพันตัว มาต่อกันที่คนรักนม ก็แวะชม แวะชิมผลิตภัณฑ์นม ณ สหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น อืม สดใหม่ หวานมันชื่นใจ แถมยังช่วยสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในชุมชน แต่ถ้ายังไม่อิ่ม ขอเชิญมาชิมอาหารห้าชนเผ่า เป็นมื้อกลางวันที่อำเภออรัญญประเทศ ก็แหนมเนืองของเมืองเนี้ยรสชาติล้ำเลิศจนลืมไม่ลงเลยละ เมื่อหนังท้องตึงแต่อย่าให้หนังตาหย่อน รีบไปเดินต่อย่อยอาหารกันดีกว่า ไปช็อปกระจายให้สบายกระเป๋าที่ตลาดโรงเกลือ แหล่งช้อปปิ้งขนาดใหญ่ มีสินค้าทั้งใหม่และมือสอง ราคาก็ประหยัด ณ จุดนี้คือแลนด์มาร์คของสระแก้วที่คุณไม่ควรพลาด โอ้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ ถ้าจะให้จุใจไว้มันส์แล้วล่ะก็ ขาลุยผู้รักธรรมชาติ เชิญฟังทางนี้ จัดให้ไปเต็มๆ จัดหนักๆ สำหรับนักเดินทางกับ ห้า แหล่งท่องเที่ยว เกาะติดแนบชิดอิงแอบธรรมชาติสุดๆ ท่ามกลางขุนเขา ม่านเมฆหมอก แมกไม้ ธารน้ำตกเย็นฉ่ำ ให้ได้ชาร์จแบตเติมโอโซนกันเต็มปอด อย่างอุทยานแห่งชาติปางสีดา ตาพระยา สองผืนป่ามรดกโลก ดงพญาเย็นเขาใหญ่ ที่จัดว่าเป็นแหล่งดูผีเสื้อที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทย อ่างเก็บน้ำพระปง สำหรับผู้ชื่นชอบกิจกรรมทางน้ำ พายเรือ ล่องแพ ชมนกน้ำสายพันธุ์ต่างๆ ถ้ำเพชรโพทอง อดไม่ได้ต้องบันทึกภาพประทับใจคู่กับหินงอกหินย้อยระยิบระยับจับตา หรือหากผู้ที่หลงไหลในการผจญภัย ลุยน้ำลอยคอเข้าไปชมม่านน้ำตกหิน และเงาพระพักตร์ด้านข้างของพระศิวะในถ้ำน้ำเขาศิวะ ก็ตั้งอยู่ไม่ห่างกันสักเท่าไหร่ น้ำตกเขาตะกรุบ อึ้ง ทึ่ง เสียว กับสายน้ำตกที่สูงชันเกือบ เก้าสิบ องศาจากความสูงถึง ห้าสิบ เมตร ต่อด้วยสถานที่ท่องเที่ยวแสนอัศจรรย์แห่งอำเภอตาพระยา ซึ่งถูกเรียกขานว่าละลุ ละลุ ลักษณะคล้ายแท่งหิน ตั้งผุดขึ้นแปลกตา น่าพิศวงงงงวย แก่นักท่องเที่ยวที่ได้พบเห็นยิ่งนัก ประติมากรรมธรรมชาติที่ได้เสกสรรปั้นแต่งมาให้เป็นสมบัติของลูกหลาน ชาวสระแก้ว รวมถึงคนไทยทุกคน ได้อนุรักษ์ เรียนรู้ ศึกษา ค้นคว้า และสืบสาน เล่าขานตำนานไทยต่อไป นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะแท้ที่จริงแล้วสระแก้วยังมีสถานที่ท่องเที่ยว unseen unseen อีกมาก รอการค้นหาและมาเยือนในวันหยุดสุดหรรษาของท่าน อย่างที่จะประทับจิตติดตราตรึงใจไปมิรู้เลือน ตราบนานเท่านาน